ช่วงนี้อาการสบายใจ
อัปเดตอาการนะฮะก็ดีขึ้นครับเพราะว่าเราก็พยายามใส่เฝือกให้เยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็เพิ่งไปหาหมอมาครบอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณหมอก็ตรวจดูแล้วก็บอกว่าอาการดีขึ้นไม่บวมแล้วแต่ว่าก็อยากให้ใส่เฝือกอีกสองอาทิตย์แบบว่าเต็มๆให้เอ็นมันให้เอ็นมันมาเยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะกายภาพให้นะครับผม
งานรุมจนขั้นที่ไม่มีเวลาพัก
ก็มีกังวลครับเพราะว่าอย่างอย่างเรามีงานออกอีเวนต์ต่างๆก็ต้องแบบก็ต้องถอดเฝือกออกแล้วก็พยายามพันพันข้อให้แน่นก่อนใส่รองเท้าเข้าไปอย่างเงี้ยก็ก็จะมีเจ็บๆเหมือนกัน นะครับก็จะพยายามแบบทิ้งน้ำหนักให้ให้น้อยที่สุดแล้วก็พยายามดูแลให้ให้ขาเรานิ่งที่สุดครับผม
อย่างหมอบอกไหมครับว่าจะหายทันคอนเสิร์ตใหญ่ไหม
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตพี่บี้เนี่ยนะฮะก็อาจจะอาจจะยังเต้นไม่ได้แต่ว่าเราโชคดีที่ว่าเพลงหรือว่าโชว์ที่เราที่เราโชว์พี่บี้เนี่ยจะไม่จะไม่โชว์ในทิศทางที่จะเต้นเยอะก็อาจจะเป็นแบบร้องเป็นส่วนใหญ่ก็ก็ไม่ไม่ถือว่ากระทบมากครับผม
หมอสั่งให้หยุดงานอยู่นิ่งๆบ้างไหมครับพี่กัน
ไม่ถึงสั่งให้หยุดงานครับแต่ว่าก็พยายามบอกว่าถ้าอันไหนที่หลีกเลี่ยงการเต้นหรือว่าการการออกกำลังกายเร็วๆวิ่งเร็วๆได้ก็พยายามพยายามเลี่ยงนะครับ
เมื่อไหร่ที่คุณหมอบอกว่าจะกลับมาเป็นปกติครับกัน
คุณหมอบอกว่าถ้าเชื่อฟังแล้วก็ดูแลตัวเองไม่ดื้อไม่ซนนะฮะก็พยายามประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนหายนะครับ
ดื้อไหมครับ
ไม่ดื้อครับคือผมเองปกติผมจะดื้อแต่ว่าเรื่องนี้ ก็คิดถึงสุขภาพตัวเองคิดถึงอนาคตคิดถึงงานต่างๆก็พยายามแบบไม่ดื้อก็แบบใส่เฝือกตลอดเวลาเอ่อเสร็จงานปุ๊บก็แบบเอาเฝือกมาเข้าชาร์จใส่เลยนะครับให้ได้มากที่สุดครับผม
แม่พ่อเป็นห่วงมาก
เป็นห่วงมากครับพ่อก็แบบบ่นเลยอ่ะตั้งแต่วันที่เราไปโดนไปเตะบอลมาก็แบบว่าเนี่ยพ่อว่าแล้วเชียวแบบมีลางสังหรณ์อยู่แล้วว่าจะต้องแบบเจออะไรอะไรเงี้ยก็เออก็เป็นห่วงครับคุณพ่อคุณแม่ก็โทรมาตลอดว่าวันนี้ทำงานเยอะไหมอย่าเดินเยอะนะแล้วก็พยายาม ใส่เฝือกเยอะๆทายาเยอะๆอะไรเงี้ยฮะ
อย่างนี้ช่วงนี้ใครดูแลคะกันคะ
ช่วงนี้ฮะจริงๆจริงๆคุณพ่อขึ้นมาดูแลแต่ว่าช่วงที่เขากลับไปก็แบบเราก็ดูแลตัวเองนะครับก็มีน้องชายช่วยช่วยดูแล
แต่กำลังใจเราดีใช่ไหมคะช่วงนี้
กำลังใจดีครับแฟนคลับให้กำลังใจดี หมายถึงแฟนคลับฮะ
ที่สามช่วยใส่
สาวๆก็ โอ้โหใส่เฝือกใส่เองได้ ก็มีครับพี่สายก็ส่งกำลังใจมาครับก็บอกว่าอย่าดื้อเยอะอะไรเงี้ยก็ ใส่เฝือกบ่อยๆจะได้หายไวๆเชื่อหมออะไรเงี้ย ยังครับเขาถ่ายละครช่วงนี้เขาถ่ายละครเยอะเราเองก็โหซ้อมละครเวทีนะครับเลิกดึกๆเหมือนกันอะไรเงี้ย
สถานการณ์ตอนนี้
เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนกันนะครับผม
ไม่ขยับเข้ามาใกล้
ยังไม่ขยับฮะก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ครับผม
โอเคก็ยังใส่เฝือกไปก่อนเนาะ
ใส่เฝือกไปก่อนครับ